พาไปเที่ยววัดนะคะ มรดกโลกไหมอะ อ้าวอู้อู้อุ้ยอุ้ยยายไหวไหมยายไหวไหมเออยายพาไปเที่ยวถ้ำ
According to
เย็นเลยเห็นไหม
Were tracking down
มีเรื่อง เล่าด้วย
a head of wild bear.
ผมไม่ขีดขี้เปล่า
One of the
ไม่เอานะขอเดินเข้าถ้ำหน่อยนะ ขอไปไหว้พระหน่อยนะ ขอไปไหว้พระหน่อยนะคะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ช้าๆนะ
ผมไม่ขีดขี้เปล่า นะ
เพื่อนเหรอ อะไรนะอ๋อ ไม่น่าจะโทรเลย เอ้ยไม่มีนะ
เนี่ยแล้วก็ถ้าวันที่สรงน้ำพระเขาก็จะมีน้ำหอมนะแล้วก็ส่ง
ยื่นไหว้อยู่นะคะ
ยายจะเข้าไหม
เอาเลย
รู้ว่าไฟทั้งนั้นเปิด
เปิดอยู่ เปิดเนี่ย เปิดอยู่
เขาบอกว่าปิดคนนั้นปะ
เขาบอกตาแก่แล้วไง
Germany. Germany.
German.
You want to come down in the cave?
Oh, there's a cave?
Yeah.
Oh, nice, yeah. Oh, there's a end here. Oh, that's good. After you.
Okay. อย่าเข้าลงได้
แม่อย่าเลยไม่เท่า มันต้องก้ม เที่ยวถ้ำนะคะ
I was born here in Tanzania, but I left to work at my cat. So on สงกรานต์ day holiday, we come in Thailand here. So we when he come back, so
มาเร็ว น้องหมานำอยู่
นวดใบไม้ หล่นลงมา
นั่นน่ะมันมีรูอยู่ มีรูอยู่
สองใบแล้ว ตั้งแต่มา
แสดงว่าข้างบนเป็นโพรงเลยใช่ไหม
ใช่ นั่นไงมีแสงสว่างอยู่
ตรงนี้โพรงใหญ่ตรงนี้ นี่เดี๋ยวขึ้นนี้
อ๋อนี่โพรงใหญ่อยู่นี่นี่
ไปนี้
มีที่ปีนด้วย
อืมเนี่ยเลย
ไอ้ที่ก้อนคนปีนขึ้นไป
อ่า อ่า
หมดแล้ว แค่นี้แหละ
มีอีกเยอะเลย
โอ้ เดี๋ยวนี้มันทะลุได้หมดเลยเหรอ หมดยัง
มีโพรงหมดแล้วมีโพรงอยู่ตรงนั้นขึ้นข้างบน ที่แสงสว่าง
เฮ้ยยายเก่งนะยายลงถ้ำ
ก้มนะก้มนะ
ยายก้มนะ
เนี่ยตรงนี้ยายจะลำบากเพราะตั้งแต่หัวก็ต้องก้มแล้วก็
ค่อยๆเดิน
ยายบอกว่า
รูปนี้แหละทำไมรูปสี่ดู
รูปที่สี่
สี่ไหม
ทวดไข่เป็นคนสร้าง ร้อยกี่ร้อยปีแล้วร้อยกว่าปี
ทุกคน
เอ้า
เห็นดูแล้ว
เอ้า น้องจะไปด้วยเหรอ
พากลับไปบ้านด้วยลูก
น้อง
น้องจะไปด้วยเหรอ่ะลูก
นุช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 เราไปด้วยสินุชนุชเราไปด้วย นุชเราไปด้วย
น่ะแม่ขู่
ง่าย
แม่บอกว่า
แล้วนะ
อย่ามายุ่ง
ได้ไหมเหรอ ไม่มีนม
ไม่ใช่แล้วตัวผู้ไหมอะ
ตัวเมีย
มันไม่กัดกัดคนนะแต่มันลุกมากับแขทั้งมันเกลียด